มูลนิธิเงินทุนงานแสดงการพิมพ์แห่งประเทศไทย เสนอ The Printing Podcast คุณเคยสงสัยไหมว่าเหตุใดกระดาษแผ่นเล็กๆบางชิ้นที่ดูธรรมดากลับมีมูลค่ามีราคาสูงกว่าทองคำ นี่คือเรื่องราวสิ่งพิมพ์ที่เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้บนแผ่นกระดาษที่เรียกว่าแสตมป์เริ่มต้นในปี 1873 Louis Vernon Vaughan เด็กชายชาวสกอตแลนด์วัย 12 ปีที่อาศัยอยู่ใน British Guiana ได้ค้นพบแสตมป์1เซนต์มาเจนตา1ดวงในกองจดหมายเก่าของคุณลุงของเขา แม้จะมีสภาพเก่า มีรอยเปื้อนหมึก และถูกตัดเป็นทรงแปดเหลี่ยม พร้อมลายเซ็นย่อ EDW และตราไปรษณีย์ลงวันที่ 4 เมษายน 1856 แต่เด็กชายเวลเกนก็ไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริง จึงขายมันให้กับนักสะสมท้องถิ่น เนล รอส แมคคินนอน ในราคาเพียง 6 ชิลลิง หรือประมาณ 10 ดอลลาร์ในปัจจุบัน ในปี 1878 เนล รอส แมคคินนอน ขายต่อให้โทมัส ราฟ และราฟขายต่อให้โทมัส ริพาร์ด และริพาร์ดได้ขายต่อให้กับฟิลิเป้ ฟอนเฟอรารี นักสะสมแสตมป์ชาวฝรั่งเศสในราคา 150 ปอนด์ ซึ่งทำให้แสตมป์ดวงนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันอันยิ่งใหญ่ของเฟอรารี หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แสตมป์ดวงนี้ถูกยึดโดยรัฐบาลฝรั่งเศสเป็นค่าปฏิกรกรรมสงคราม และถูกนำออกประมูลในปี 1922 ซึ่งสร้างสถิติใหม่ให้กับโลกในขณะนั้น ตลอดศตวรรษที่ 20 แสตมป์เปลี่ยนเจ้าของมืออีกหลายรอบ รวมถึงอาร์เธอร์ ฮินต์ นักสะสมชาวอเมริกัน และปี 1980 จอห์น ดูพอง ทายาทบริษัทเคมีภัณฑ์ ได้ซื้อแสตมป์ดวงนี้ไปในราคา 935,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นสถิติโลกในเวลานั้น หลังจากดูพองเสียชีวิตในปี 2010 คอลเลกชันแสตมป์ของเขารวมถึง British Guiana One Cent Magenta ได้ถูกออกประมูลโดย Sotheby ในนิวยอร์กในปี 2014 การประมูลใช้เวลาเพียง 2 นาที แสตมป์ดวงนี้ถูกซื้อไปโดยผู้ประมูลนิรนามผ่านทางโทรศัพท์ในราคา 9,480,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 300 ล้านบาทไทย ซึ่งทำลายสถิติโลกสำหรับราคาแสตมป์หนึ่งดวงอีกครั้ง เมื่อย้อนไปในปี 1856 อาณานิคม British Guiana ประสบปัญหาแสตมป์จากอังกฤษส่งมาถึงล่าช้าและไม่เพียงพอ ทางไปรษณีย์ท้องถิ่นจึงต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการพิมพ์แสตมป์ชั่วคราวขึ้นใช้เอง ที่โรงพิมพ์ Royal Gazette ในกรุงจอร์จทาวน์ แสตมป์ที่พิมพ์ออกมามี 3 ชนิดคือ 1 เซนสีม่วงแดงสำหรับส่งหนังสือพิมพ์ 4 เซนสีม่วงแดงสำหรับส่งจดหมาย 4 เซนสีน้ำเงินสำหรับส่งจดหมาย แสตมป์เหล่านี้ ถูกพิมพ์อย่างเร่งรีบและไม่ปราณีตด้วยเทคนิค Letterpress Typography คือการใช้ตัวอักษรหรือภาพนูนขึ้นมาเพื่อรับหมึกและกดลงบนกระดาษทำให้เกิดภาพพิมพ์ โดยสำหรับแสตมป์ชุดนี้พิมพ์ด้วยหมึกสีดำลงบนกระดาษสีม่วงแดง วิธีนี้เหมาะสำหรับงานพิมพ์หนังสือและเอกสารทั่วไปในสมัยนั้น ด้านการออกแบบองค์ประกอบภาพถูกจัดวางอย่างเรียบง่าย ด้วยการจัดเรียงชิ้นส่วนของแม่พิมพ์โลหะเข้าด้วยกัน โดยมีภาพใบเรือ เชื่อว่าเป็นภาพที่โรงพิมพ์มีอยู่แล้ว และอาจใช้เป็นส่วนหัวข้อสำหรับคอลัมน์ข่าวและการเดินเรือของหนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำ แสดงให้เห็นว่าเป็นความรีบเร่งด่วนและใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ คำขวัญภาษาละติน Damus Petimus que Vicissim เราให้และจะหวังผลตอบแทน ซึ่งเป็นคำขวัญของอาณานิคม ข้อความตัวอักษรระบุชื่ออาณานิคม British Guiana ชนิดราคา 1 เซนต์และหน่วยเงิน Magenta เนื่องจากเป็นการพิมพ์ฉุกเฉินและเร่งด่วน การควบคุมคุณภาพจึงไม่ดีนัก ทำให้แสตมป์ที่ออกมามีลักษณะหยาบและไม่ประณีต มีความแตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละดวง ไม่มีเครื่องปรุรูทำให้ต้องตัดด้วยกรรไกร และเพื่อป้องกันการปลอมแปลง เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ต้องเซ็นชื่อย่อกำกับทุกดวง Stamp 1 cent Magenta ถูกใช้งานเพียงช่วงสั้นๆ และส่วนใหญ่ถูกทำลายไป ทำให้มันกลายเป็นแสตมป์ที่หายากยิ่ง ผู้ที่ซื้อแสตมป์ไปในปี 2014 คือสจวต ไวส์แมน นักออกแบบรองเท้าชื่อดังชาวอเมริกัน ซึ่งได้ขายแสตมป์ดวงนี้ให้กับสแตนลีย์ กิบบอนส์ บริษัทค้าแสตมป์หายากชื่อดังในลอนดอนในปี 2021 โดยราคาที่ขายไม่เป็นการเปิดเผย ปัจจุบัน British Guiana 1 cent Magenta จึงถูกแสดงอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของ Stanley Gibbons ในลอนดอน ในตู้จัดแสดงพิเศษที่ปราศจากออกซิเจน กระดาษที่ถูกประทับตราด้วยหมึกจากศตวรรษที่ 19 ที่ได้รับการยกย่องและเพิ่มมูลค่าอย่างเท่าทวีคูณ เมื่อผ่านเวลามาถึงศตวรรษที่ 21 แน่นอนว่าการมีอยู่และสภาพที่สมบูรณ์ของสิ่งพิมพ์เล็กๆนี้ทำให้มันยังคงเป็นแสตมป์ที่มีนักสะสมทั่วโลกใฝ่ฝันอยากจะเห็นด้วยตาตัวเอง และเป็นสัญลักษณ์ของความหายากและประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งโลกของการสะสมแสตมป์